สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฉายหนังนั่งดู
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะ ก็อยู่กับชิงช้าสวรรค์เช่นเคยนะคะ ในรอบนี้ก็คือลูกทุ่งคืนถิ่นเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ เป็นคู่ที่ 4 แล้วนะคะในสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะ เป็นโรงเรียนบางพลีราชบำรุงจังหวัดสมุทรปราการ
บางทีเลียดบำรุง
และก็โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะ
พระปฐม
ก็มาเจอกันในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ พบกับการแสดงค่ะจากโรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ กับบทเพลงแม่ดอกบัวแดงเชิญรับชมได้เลยค่ะ
มา โอ้ย
โอ้ย
ฉากสวยตลอดเลยเนาะ
เนาะ
ชุดมีความดอกบัวมาก ชุดมีความแบบกลีบกลีบอะ
เนาะสวยเนาะ
จุดธูปจุดเทียนบูชา สักการะพระแม่คงคาขอขมา สายชน
โห
ร้องเพราะอะ
แข็งแรงมาก
ดีอะ
บันดาล
ร้องโคตรเพราะอะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเยือนยน ท่านดลบันดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเยือนยน ชาวบางพลีมีมงคล เราทุกคน
อุภาก็สวย
อืม
พอสีตกแสงมันแบบ
ร่ม
เนาะ
เย็
เล่นแสงอ่ะ
น
ใช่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 
อุ้ยมันสั่งได้ดั่งใจขนาดนี้เลยเหรอ
เออ ลมอะอะไรอะ
เออสั่งได้ดั่งใจเลยอ่ะ
น่าจะภาพเบา
อีดอกหางประกัดปะหรืออะไรอะ หนู
อุ้ย
เวอร์มากเลยอ่ะเหมือนคุมผ้าได้ดั่งใจอ่ะ
โห
อุ้ย
เป็นภาพเก
อุ้ย
สวยมา
๋
ก
มัน ผ้ามันมองดิมเหมือนฟองสบู่อะมันสวยอ่ะมันแบบบางช็อตอ่ะ
มันคือสายน้ำก็แทนน้ำมันแทน
เออ
แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแนวแหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงาม
โอ้ยลงไปเลย
น้ำใสเป็นลายเลื่อม
เอ้ยเขาว่าย
อุ้ยว่ายน้ำ
กระเพื่อมตาม
นะ
แม่ดอกบัวงามขยับดอกใบ
หาดอก
ไกว
มาแล้ว
แกว่ง ผุดผุดดำดำพี่ว่ายแหวกน้ำไม่ยังหยุด เอื้อมถึง
อุ้ยนักร้องดีมากเลยเนาะ
ดึงฉุด
นี่ว่าครูเบิร์ตชมได้เลยขนาดไม่พูดอะไม่มีประโยคพูดอะ
ยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรงเจ้าพึ่งมันแกล้งมันทำ
ฉากก็สวยนะ พื้นหลัง
มีการ
เราเป็นเจ้า
พระเห็นป่าว่าแบบ
บึง นำ
ช่วยกอ้ง
ในบึงนั้นมันกระชอน กระชอกลายเป็น ละลอกเสียงซาตึงซาตึง
เสียงเพราะมาก
อย่างนู้น
ตึงซา ตึงซาพายุผ่ากลางบึงหนี
ไม่แล้ว ดนตรีบรรเลงใหม่
ถ้าน้องร้องฉ่อยต้องเพราะมากๆแน่เลย
ตายว่ายบึง เลยอดดึง
ดนตรีดีมาก
บัวแด
ดนตรีมันบรรเลงใหม่เนาะมันเรียบเรียงใหม่แล้ว
ง
ใช่
บัวกลางบึงพี่อยากจะดึง
มัน
มันร่วม
มา
ทันสมัย
สมัยอ่ะเออมันร่วมสมัยขึ้น
หอมหน่อย ลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง
อะไรใหม่ๆอ่ะคุณน้า เนี่ยดนตรีอ่ะ
ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแซง
อืม
จะเด็ดบัวแดงก็มีแมลงห่วงบัว
เอ้ยเฮ้ย้
โอ
โหโซโล่เอาว่า
ฉากหมุนนะคะ
โอ้เสียงดนตรีอ่ะ
โอ้ยมีความ
ที่กีตาร์โซโล่โคตรเท่เลย
อุ้ยเขาไปแล้วไปไหนนะ
โอ้โห
แจ๊สแล้วหรือ soul วะ สไตล์
อะละ
เออ
คุณหนึ่งยิ้มละ
ทำไมดีวะ
เอาจริงกูเหมือนเป็นครูหนึ่งเลยกูชอบฟังดนตรีมากเลยอะถ้าเป็น ไอชิงช้าสวรรค์อะ
โอ้นี่เก๋นี่เก๋นี่เก๋
โอ้
เลิศเป่าเอง
โอ้ย เวอร์มาก
โอ้เป่าได้เลิศมาก
ขออนุญาตปิดซอง ปิดซองแล้ว
ยายฟังอีโรงเรียนก่อน อุ้ย
โอ้โห พ็อป
อ่ะเอาอะไรมาสู้อ่ะ
รอดูก่อนหนู โอ้โหเปียโน
โอ้โห
คีย์บอร์ดอะ
น้ำใน
มันร่วมสมัยไปหมดเลยอ่ะ
อุ้ยเขามีพืชบัวมาจากไหน
กระชอน กระชอกลายเป็น ละลอกเสียงซาตึงซาตึง ตึงซา
ตึง
ตึงซา
ชอบตึงมาก
พายุป่ากลางบึงหนีตายวายบึงเลยอดดึงบัวแดง แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อย
เอา
ลม
หายหาย
หายไปไหนแล้ว
พัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมา
อุ๊ยดอก
มันสวยเนาะ
ซุ่มแซง
มีความดอกบัวดี
เรามันแก่เกินแกง
กลีบดอกไม้
ดนตรีเทพจริง
เลยหมดแร ง
โอ้
ไปเด็ด บัว
โอ้
เสียง เอ้ยเขามี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะโอ้โห
เอา เปลี่ยนบีทนาวิทคอลลิ่งแล้ว
ว้า
เฮ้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 
ลมเอ่ยลมพาเก็บดอกบัวมาตามประเพณี
เออ เพลงไอ้นี่เหรอประเพณีเขาเหรอหรือว่า
ลมเอ่ยลมพาเก็บดอกบัวมาตามประเพณีโยนบัวถวายหลวงพ่อโต
น่าจะเป็นเพลงเสริมเนื้อเสริมแต่งมา
ถวายหลวงพ่อโตช่างเป็นสุโขโลกลานบางพลี
ร้องดีมากอ่ะ
เชิญชวนชาวไทยหลั่งไหลร่วมใจชมประเพณี
ไม่อันนี้คือ จะได้มาเข้ามูลมากขึ้นว่า
เชิญชวนชาวไทยหลั่งไหลร่วมใจชมประเพณี
วัฒนธรรมไง
เออ
รับบัวบางพลีหนึ่งเดียว
มาขายวัฒนธรรมจ๋าๆตอน
คืนถิ่นอะ
ไอ้นี่นะตอนที่
นี้
ประเพณีหนึ่งเดียวในโลกมารับบุญรับ
เขาเริ่มต้นมาเขาก็ไอ้นี่แล้วนะ
ใช่
โชค
เมื่อตอนที่เขาเริ่มต้นมาก็น่าจะเป็นเนื้อใหม่ด้วย
ที่วัดบางพลี
ก็นั่นเพลงเสริมเพลงเสริม
แล้วก็
ท่อนเสริมเขาเรียกว่าท่อนเสริม
เออแล้วก็ท่อนเสริม
โอ้ อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอะไรอลังการจัด
ราหูอมจันทร์
น่าจะประเพณีเขาใช่ไหม
ใช่ไหมหรืออะไรอ่ะเออใช่ ป๊าดเอาอะไรมาขึ้นมาอุ้ยเต็มไปหมดเลย
โอ้
หลวงพ่อโต
โยนบัว
อุ้ยขนลุก
โรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงจากจังหวัดสมุทรปราการ
สมุทรสงครามเออเอออาจูเนียร์เริ่มในฐานะที่ชอบดนตรี
ในฐานะที่เป็นชายแท้และดูชิงช้าสวรรค์ปีแรก จากการที่ให้นี่เปิดให้ดูหลายรอบ
เออ
อันนี้ดีที่สุดตั้งแต่เคยดูชิงช้าสวรรค์มาหมายถึงว่าในฐานะชายแท้คนหนึ่งนะแบบว่า
คนหนึ่ง
เออ
สมมติว่าคนไม่ได้เขาไม่ได้อยู่ใน culture นี้ culture ชิงช้าสวรรค์นะถ้ามาเนี้ยมันร่วมสมัยแล้วมันแบบว่าคนที่เขาไม่ได้ลูกทุ่งจ๋าหรือว่าอะไรขนาดนั้นฟังอันเนี้ยแล้วมันเพราะมากมันแบบ
อ่า อืม
ทั้งแบบกีตาร์ทั้งเปียโนคีย์บอร์ดมันแฟนตาซีไปหมดมันเก๋ไปหมดอะแล้วก็ฉากก็สวยแล้วนักร้องก็ไม่จม
เก๋ เออ ไม่จมจริงคุณนะอาธิดาว่าไงบ้าง
อุ้ย เก่งมากตอนแรกอะถ้านี่เป็นน้องนะนี่กดดันอยู่เหมือนกันด้วยเพราะว่า
เปลี่ยนนักร้องด้วย
ใช่เพราะว่ารอบแรกเหมือนถ้าสมมติน้องมาตกรอบเนี่ยนี่แบบกดดันไม่รู้ว่ารู้สึกว่า
เออ
ถ้าเป็นนี่นี่แบบน่าจะกดดันมากๆเพราะว่าน้องอีกคนหนึ่งพาเข้ารอบมา
อ่า
แล้วก็มาถึงแบบตัวเองอะไรเงี้ยเออ
อ่า
แต่น้องทำได้ดีแบบมากๆเลยโดยแบบ
เออแต่มัน
อ่ะ
ไม่มีความตื่นเวทีอะไร
คุมทับแล้วมันก็
อันนี้นะ
เออ
ก็
อุ้ยหินตกคนเย็ดระดับนี้นะ
อ่า
อืม
โชว์ดีมากๆภาพรวมทุกอย่างคือโคตรพ่อโคตรแม่ดีที่หนึ่งที่สุดในโลกนี้จักรวาลบันดาลสิ่งถ้าเป็นรอบนั้นในรอบร้องเล่นเต้นในหลายปีก่อนอันนี้คือที่สุดแต่พอมาถึงรอบนี้ในมุมมองของฉันอมิตราคิริภาวตระเบอากิโกะจิโมกุลรัตนวิทยากรนั่น
อืม
ว่า
นะคะก็คือถามว่าดีไหมดีมากๆถามว่าคืนถิ่นไหม
อ๋อ
คือตามประเพณี
คืนถิ่น
คืน
แต่ว่าด้วยถ้าสมมติไม่รู้นะถ้าเป็นกรรมการเขาจะชอบแบบนี้ไหม
อืม
ตามนั้นค่ะ
ตามนั้นตามนั้น
แต่เป็นความคิดเห็นของพวกเรานะคะทุกคนนะคะต่างๆนานาก็
แต่ไม่รู้ว่าจะแบบการหน้ากรรมการจะชอบไหม
ก็กรรมการจะชอบไหมแล้วรอดูกรรมการแปลว่ายังไงนะคะก็อันนี้คือสำหรับโรงเรียนแรกเนาะไปโรงเรียนต่อไปกันเลยค่ะไปเลย
แต่ว่าก็เปิดมาเต้นดี
ตัวยิง
อุ้ย
มาส้มโอว่า
ส้มโอพี่ต้องไปทำงานที่กรุงเทพแล้วนะให้ดอกส้มโอช่อนี้แทนความรักของพี่
กว่าพี่จะกลับมาส้มโอในสวนคงออกผลพอดี
สัญญานะว่าน้องจะรอพี่
กลิ่นดอกส้มโอ แทนรักจากใจพี่
ต้องดีจังวะ
ย้ำเตือนคนดี
เจอ จังหวัดนี้เด่นส้มโอ
น้องนี้เฝ้ารอสัญญา
นครชัยศรี ส้มโอนครชัยศรี
ฟ้า หวน ทวนใจพี่กลับมา
อยู่ในคำขวัญประจำจังหวัด
ส้มโอ จะรอคอยท่า รอสัญญาพี่ อยู่ตรงนี้
ส่วนส้มโอแม่ว่าไง เพิ่งเห็นชุดนักร้องเอ้ยชุดนักดนตรี
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
แต่เข้ารอบนี้มาก็เก่งหมดเลย
นั้นจริงหรื
เอาจริงๆอ่ะเขาเก่งหมดอ่ะ
อืม
อเปล่า
มันชนะแบบเส้นบางๆอ่ะ
ไม่ลืมรักเราเมื่อครั้งก่อนนี้กี่เดือนกี่ปีก็ยังเฝ้า
อืม
รอรักของเราเมื่อไรจะมา อย่าลงเมืองกรุง
ชอบชอบ
ลืมทุ่งบ้านเรา
คุณสลาชอบ
<laughs> คุณสลาชอบ
ให้คิดถึงสาวที่อยู่บ้า
อาจจะสนใจแดนเซอร์มากินลีลา
นนา รูปน้อง
โอ้
โ
ไม่สวย
โอ้
หเล่น
โอ้
ไม่
กับภาพ
ยเวฟ
ดูล้
นะ
เวฟ
ำผิวกายก็ดำเพราะทำนา ไม่เหมือนเมืองฟ้า มีสาวโส ภี
เหมือนผักกาดขาวเหมือนกันเนาะ
ดอกส้มโอค่ะ
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวหนู
ผักคอส
โท พี่มากรุงเทพเที่ยวหางานทำตากแดดหน้าดำขยันอย่างนี้ จะวอนคุณพ่อท่านเรียกให้น้อยแหวนเพชร และลอยนั้นไม่ต้องมี รักจริงคนดีจึงรีบมาขอ
ว้า ว้า คุณพ่อคุณแม่เอ้ย
จะรอถึงวันที่พี่จะมา
แดนเซอร์นะ
โอ้โหอะไรอย่างเงี้ยเก่งมากอะ
พี่จ๋าพี่จ๋
ลูกเอื้อนอะเนาะ
เสียงนะ
า จงมาขอ
เออ
พ่อ น้องก็รักพี่อย่างสุดซึ้ง รักและคิดถึงจึงได้รอ อย่ามาร้องขอ คิดถึง อยู่เลย
โอ้ยดนตรีดนตรี
คุยปะ เพียงออมไหมใช่ไหม อ๋อฟุตด้วยซ้ำขอโทษค่ะขอโทษสังคม
มีความละครช่องสามนะดนตรีตอนเนี้ย เออไวบ์ละครช่องสามอะ
เวอร์
คนไม้มาแล้วว้า
โอ้ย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 
โอ้ย
ผุดออกมาผุดออกมา
โอ้ยค่อยๆพูด
ยิ้มโอ้
ชิบหายแล้ว อาจจะตึงแล้วอันเนี้ย
ทำไงดีเนี่ย
เหรียญสองด้านจัดอะ
อันนี้ก็เก๋อ่ะแล้วส้มโออันนี้แหละออกผลแล้วผู้ชายกลับไปยังเนี่ย
จะรอถึงวันที่พี่จะมา
อุ้ยอะไร
โอ้ อะไรอ่ะ
พี่จ๋าพี่จ๋าจงมาขอ พ่อ
โอ้ยที่โรยลงมา
น้องก็รักพี่อย่างสุดซึ้ง รักและคิดถึงจึงได้รอ
กี่ตันอะ
อย่ามาร้องขอ
อะไรอ่ะ โอ้โห กลับมาแล้วนะไง
คิดถึง อยู่เลย
เป็นสะพานมาเจอกัน
ส้มโอ
พี่ไม้
อ๋อชื่อพี่ไม้เหรอ
ดูสิพี่ปีนี้ส้มโอทองดีบ้านเราออกผลเยอะมากเลย
โหรอเรือมีรอเรือ
แต่ก็ไม่เท่ากับความคิดถึงของพี่หรอกจ้ะ
โอ๊ย
โอ้ดวงใจดวงนี้ ยังคิดถึงเสมอ
แพ้อะไรแบบเนี้ย
รอพบเธอ
อาจจะเปลี่ยนโทร
สัญญา ให้น้อ
รอดูก่อน
งคนนี้ กลับมารัก
ถ้าตอนนี้นะดูก่อน่
คู กัน ผูกสัมพันธ์ให้สุขี
อุ้ย
อาจจะมีเรื่องติหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูโอ้
สวนส้มโอทินรัก
ฉากสวย มุมกล้องเมื่อกี้ก็สวย
เรานี้
โอ้ดนตรีอ่ะ
นครปฐม
ขนลุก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  <laughs> ดีอ่ะ
ขนลุกจริง
ไอ้ที่รอบนี้ตึงเกิน
เครียดอ่ะทำไงดีอ่ะ โอ้ เลือกเลย1กับ2เลือกเลยตอนนี้ชอบอะไรธิดาพูด
ที่ชอบเสียงนักร้องคนแรก
1จบจูเนียร์
อย่างนี้ก็ชอบหนึ่งเพราะว่า
แต่ว่าโชว์สองก็ดีนั่นแหละแต่ว่า
โชว์สองดีแต่ว่าหนึ่งมันถูกจริตจูไปหน่อย
<laughs>
อัน
นี่ก็ชอบ1
แต่เนี่ยต้องยอมรับว่าแม่งมันเอาจริงๆนะแบบว่ากลัวแพ้เลยด้วยซ้ำอ่ะถ้าเป็นคนเชียร์หนึ่งคือ
เออ
มีความรู้สึกกลัวแพ้แล้วตอนเนี้ย
ใช่เหมือนกัน ขอพูดตรงนี้เลยนะคะพวกเราเชียร์บางพี
อันนี้จริงๆไม่ได้เชียร์อะไรนะแต่ว่าพอ
เออ
ดนตรีมันใช่จริงก็เลยอ่ะ
ใช่
เชียร์หนึ่งแล้วกัน
ถามว่ากลัวไหมกลัวแต่ถามว่าโรงเรียนทำดีไหมดีเช่นกันดีเลยแหละดีมากๆเสียงคือโอ้โห
ดีมากดีมาก
ทิ้งท้ายเลยนะ
พูดก็พูดแดนเซอร์โตยินอะ
เพราะนคร
อย่างงี้
จบมันไม่ใช่
เราไปดูประกาศผลกันดีกว่า
เออไปดูเลยไปดูเลยไปดู
เนาะจะได้ไม่เครียด
ไม่เครียด
เครียดเครียดไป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 ดูเลยค่ะเจอกันประกาศผลครับปึ้ง
และโรงเรียนที่ 4 ค่ะ ที่ผ่านเข้าสู่รอบ
ทุกคน
5 ทีมสุดท้าย ชิงช้าสวรรค์ 2025 ได้แก่
กรรมการชอบส่ง
กรรมการชอบสองอะ
เราชอบหนึ่งกรรมการชอบสองอะ ใครวิน
พูดว่าไง โอ้ย
น้องกล้าตอบเครียด
เครียดแตกไอ้เหี้ย
เหมือนจะรู้
ใจเต้นแรงมากเลย
โรงเรียน
โอ้โหคินที่ไปจรเต้นแรงเกินตอนเนี้ย
พระปฐมวิทยาลัยจากจังหวัดนครปฐมค่ะ
เย้ ยินดีกับน้องด้วย
บอกแล้วกรรมการชอบส่งแต่พวกเราชอบหนึ่ง
กรรมการชอบสอง
แต่เก่งมาก
เก่งมากเก่งมากน้องทำดีที่สุดแล้วนะคะลูกประพีราชบำรุงนะคะ
เก่งมาก
ไม่เป็นไรเลยวันนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้น้อง
ชนะใจเรา ชนะใจเราไปเลย
ชนะใจพวกเราทั้งหมดตรงนี้นะคะ3 คนตรงนี้
ๆใช่ลองลองลอง
ร้องเพราะมากโชว์เก๋ที่สุดในโลกนี้ที่สำหรับที่เคยดูชิงช้าสวรรค์มาแพ้ไม่เป็นไรเลยไม่พี่ไม่เสียใจที่แพ้แต่ว่าเป็นกำลังใจให้นะคะในรอบต่างๆไม่ว่าจะไปแข่งที่ไหนก็ตามพี่เป็นกำลังใจให้
เนาะ อ่า
มาใหม่ได้น้องเพิ่งม.4 เอง
มาใหม่ได้
อืม
มาเรื่อยๆเลยเนี่ยแล้วน้องไอซ์ใช่ไหมรอบที่แล้วก็เพิ่งม.2 ไม่เป็นไรมาใหม่ได้จริงๆนะคะสำหรับชิงช้าสวรรค์หรือจะไปแข่งเวทีนอกหรืออะไรต่างๆสนับสนุนนะคะพี่เป็นกำลังเชียร์กำลังใจให้แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพระปฐมเจดีย์ด้วยนะคะวัดอะไรนะพระปฐมวิทยาลัย
ก็สมเจดีย์
นครปฐม
พระปฐมเจดีย์
นะ
ไม่แสดงความยินดีกับพระปฐมเจดีย์ทำไม
เออนั่นแหละจริงๆโชว์ดีมากจริงๆยอมรับเลยเราถึงอันนี้ไงกลัวว่าจะแพ้นั่นแหละค่ะแสดงให้ถึงความเก่งของน้องที่สร้างความหวาดกลัวกับเราว่าที่โรงเรียนที่เราเชียร์จะแพ้นะคะก็คือโรงเรียนบางพลีนั่นแหละนะคะก็เก่งมากจริงๆยอมรับในจุดนี้นะคะไปดูตัวอย่างตอนต่อไปกันค่ะ มา
สัปดาห์หน้าพบกับการประชัน
ว้าว
ถิ่นตำนานเมืองเก่าระหว่างโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตจังหวัดนครราชสีมา
ว้า
หลับเสีย ดวงหทัยของแม่
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
แล้วคิง
ขวัญแม่นอนเถิดแม่นอน
กราบู
แปลกใหม่คือ
ย้อนยุคเกินคืนเกินบางที
และโรงเรียนหล่มเก่าพิทยา
มาสีเทพว่า
เพชรบูรณ์
ตอนนี้คือบ่หักษา บ่ควายคว้ายังยามน้องเบิดใจ ไอ้ทิมน้องแล้วไปมี ผู้ใหม่
นี่คือต้นแบบของวงดนตรี ที่สมบูรณ์แบบที่ครูเจอมา
อ่ะฉัน เชียร์ปักธงชัย ฉันรู้สึกว่าหล่มเก่าอ่ะฉันเห็นแล้วแบบนี้กับโชว์สีเทพในรอบลูกทุ่งนเรศวรที่เขาไปแข่งเวทีนอกมานะแบบนี้เลยก็คือโชว์สีเทพอะจอ LED ข้างหลังคือองค์สีเทพที่เขาเอาไปแข่งตอนลูกทุ่งนเรศวรก็เลยรู้สึกสำหรับฉันรู้สึกไม่ว้าวขนาดนั้นเพราะว่าเคยเห็นแล้วแต่ถ้าเป็นกำลังใจให้อยู่แล้วสำหรับน้องฉันชอบความแปลกใหม่ของปักธงชัยในการที่อะไรก็ไม่รู้เหมือนคืนถิ่นแบบ
คืน
ถิ่นแบบ
ไปคืนย้อนยุคไป
ย้อนยุคไปแล้วอะ
คืนยุคไหนก็ไม่รู้ไปเลย
อาจจะเป็นไดโนเสาร์หรืออะไรสิงโตอะไรอ่ะเห็นชนเผ่าอยู่ข้างหลังเป็นคนถ้ำหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะนั่นแหละฉันว่าอาจจะแปลกใหม่ไปนิดนึงเก๋
น่าสนใจดี
น่าสนใจ
อยากดู
เราต้องมาดูว่าเขาเอามาคืนถิ่นยังไง
คืนถิ่นยังไง
จะขายยังไงเมื่อกี้เนี่ย
แต่ถ้าถามว่าหล่มเก่าคืนถิ่นไหมคืนถิ่น นั่นเลยค่ะสำหรับวันนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็นครปฐมนะคะพระปฐมวิทยาลัยนะคะได้ผ่านเข้ารอบไปในสู่รอบ top five นั่นเองนะคะ ก็นั่นแหละค่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วกับการ reaction ชิงช้าสวรรค์นะคะในรอบคืนถิ่นคู่ที่4ฉันก็ใช้ energy เยอะมากเลยวันนี้ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะคะในช่อง YouTube ของเรา LinKhun Entertainment นะคะก็เอาไว้มาพบกันใหม่นะคะกับรายการฉายหนังนั่งดูนะคะเราไม่ได้มีแค่ react ชิงช้าสวรรค์อย่างเดียวแน่นอนนะคะเรามี react ต่างๆมากมายเดี๋ยวหาก่อนว่าจะเอาอะไรมี react นะคะ สงกรานต์นี้อาจจะหยุดไหมไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ต้องรอดูก่อน
หยุด คลิปนี้ไม่รู้จะ
ลงตอนไหน
ไม่รู้ว่า on air ก่อนหรือหลัง ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ on หลังก็คือ on หลัง on ก่อนคือ on ก่อนไม่อยู่ที่ใครอยู่ที่กู
อยู่ที่ คนตัดคลิปนะคะ
คนตัดขี้เกียจหรือเปล่าแค่นั้นเอง
นะคะ ก็จะพยายามอัพคลิปให้เร็วขึ้นนะคะสำหรับรอบหน้าๆเนาะก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย